ความสุขคือเป็นบุญ บุญญกรรม สร้างบุญให้แก่เกิดต่อตัวเอง ถ้าจะอยู่เย็นเป็นสุขตลอดเลยการไม่ไม่ใช่อยู่ร้อนนอนทุกข์ คนที่อยู่ร้อนนอนทุกข์หาความสุขไม่ได้เลยนะ ขอฝากญาติโยมอุตส่าห์ตั้งใจฟังสักนิด โยมจะเข้าใจความดีทำได้ง่ายนะ ความชั่วเนี่ยทำง่ายที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่ามันชั่วเพราะทำตามอารมณ์ ทำตามใจตน ตามสายชน น้ำไหลไปตามใจตัว มั่วอบายมุขหาความสุขในสังคมโดยไร้สาระขาดเหตุขาดผล ไม่เป็นมหาบัณฑิตแห่งเมืองมิถิลานครแต่ประการใด ไหนเลยแล้วจะเป็นมหาบัณฑิต ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ท่านมาเนี่ยขอให้ตั้งใจเนี่ย ท่านปฏิบัติได้ท่านจะได้ถึงพ่อแม่ท่านนะ บางทีพ่อแม่เนี่ยทะเลาะกันแยกกันอยู่ ลูกสามคนมานั่งปฏิบัติทำให้พ่อแม่เวียนว่ายตายเกิดกลับมาพบกันใหม่ กลับมาอยู่กัน แล้วก็มาดูแลลูกต่อไป